สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav นะฮะวันนี้ เรามาเล่นเบสกันบ้างนะฮะแต่วันนี้จะมีแบบเอ่อ trick เล็กๆ อาจจะเป็น trick ก็ได้เนาะมันเล่นแบบสนุกๆนะฮะสำหรับหลายท่านที่เล่นเบสแล้วก็อาจจะต้องการมีเอฟเฟกต์เอาไว้เล่นด้วยนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นบางคนก็มีทั้งเบสทั้งกีตาร์อยู่ด้วยกันแต่ทีนี้ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า เอฟเฟกต์ของกีตาร์เอามาใช้ร่วมกับเบสได้หรือเปล่าประมาณนั้น อันนี้ผมจะมีเอฟเฟกต์อยู่ไม่เยอะหรอก ผมมีเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์ก้อนนะนะ แต่ถ้าเป็น Boss จี ร้อยมันมีนะ Boss จี ร้อยที่เป็น multi นะ มันมีเอฟเฟคเบสในตัวเลยนะ สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้ทั้งกีตาร์และเบสเลยนะฮะอันนี้ผมมี wah wah เดี๋ยวเรามาลองกันนะ เป็น Cry Baby นะฮะ มาใส่กับเบสดูว่าสามารถที่จะใช้ได้หรือไม่นะฮะ แล้วก็เป็น ตัว Metal Zone นะฮะ Metal Zone ของกีตาร์นะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ผมว่าน้องหลายคนก็สงสัย เหมือนกัน ผมก็วันนี้จะมาทำ test ดู แล้วก็ตัวนี้เป็น Overdrive นะฮะ Overdrive โอ เอส สอง นะฮะ นั้นก็จะมี อีกตัวหนึ่ง delay นะฮะ digital delay ตัวนี้มันเป็น ดี ดี แปด ที่มีแบบหลายตัวมากนะ มีทั้ง Reverse มี Reverb มี Shimmy มีโอ้ Modulate มีอะไรหลายอย่างนะ ตัวนี้รวมกันถือว่าเป็น multi ก้อนหนึ่งเลยล่ะ multi ของ delay ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมาลองกันดู เกี่ยวกับพวกเสียงแตกเสียงอะไรก่อนก็แล้วกัน ผมว่า ถ้าโดยปกติแล้วนะ พวกกีตาร์เองเนี่ยมันก็มีโทนเสียงที่เขากำหนดไว้นะครับมันก็เหมือนเอฟเฟกต์นี้เขาก็จะถูกกำหนดโทนไว้ เราจะ ทดสอบแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงมันเหมาะสมกันหรือเปล่า เบื้องต้นเองเสียงเบส เวลาเราใช้เอฟเฟกต์เบสนะ เบสก็ต้องยังคงอยู่ประมาณนั้นมากกว่านะ เสียงเบสก็ต้องยังคงอยู่เหมือนเดิมโดยที่ ใส่เสียงแตกเข้าไปมันก็จะเป็นเสียงแตก แต่ว่ายังมีเบสอยู่ในนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนจากตู้ของมันนะฮะ อันนี้เป็นตู้ตู้แอม โจโยตัวเล็กนะฮะ ก็มันจะมีเสียงแตกในตัวนะประมาณนั้นเดี๋ยวจะรู้ว่าเสียงเบสที่ออกมา มันคือยังไงกันแน่นะฮะอ่ะลองเลยดีกว่ามา อ่ะนี่ เปิด volume ก่อน อ่ะเสียงเบสคืออย่างนี้เนาะ เห็นไหมมันจะมีย่านเบสออกมาเยอะ ถึงเราจะใช้เสียง drive เข้าไป drive ของ ตัวนี้นะมีมี drive ในตัวนะ เห็นไหม เห็นไหมฮะ มันก็ยังมีความเป็นเบสอยู่ในนั้น ถึงเราจะมีเสียง drive เข้าไปก็ เบสอยู่นะ เบสยังอยู่ แต่เดี๋ยวมาลองเสียงเอฟเฟกต์ของกีตาร์เข้าไปว่ามันจะสามารถที่จะ เอาเบสอยู่ไหม ถ้าเอาเบสไม่อยู่แปลว่ามันใช้ด้วยกันไม่ได้นั่นเอง มาเริ่มต้นกันเลย ก้อนแรกนะฮะ มากันที่เอาตัว ง่ายๆก่อน overdrive นะฮะ ของกีตาร์เนาะอันนี้ โอเคนี่ผมเปิด อย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเปิด overdrive นะ เอาเสียงปกติก่อนนะ เสียงปกติ อ่านี่เสียงปกตินะ ผมจะเหยียบ overdrive แล้วนะ เสียงเบสหายไปนะ ผมลองลดโทนดู เพื่อให้หาเบสก่อน เพิ่มเอ่อเลเวลเยอะๆหน่อย เอา drive ลงนิดนึง เห็นไหมฮะ ย่านเบสมันหายไปนี่ขนาดลดไปเยอะๆเลยนะ ลดเยอะก็ อันนี้ปรับเลเวลขึ้นไปอีก มันก็ไม่ออกเป็นเบสอยู่นี้นะลองลองเอาใหม่นะ เสียงจากตู้นะ เห็นไหมฮะ มันมีความเป็นเบสอยู่ อ่าถ้าเป็นตัวนี้ overdrive ไม่เหมือน มันไม่ออกย่านเบสเลย แปลว่าผมว่า overdrive ของกีตาร์ไม่ work นะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนนี่ Metal Zone ของกีตาร์เนาะ แต่ Metal Zone เนี่ยมันมีเอ่อ high มี low มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอะที่แบบ ตัวช่วยอาจจะเป็นไปได้นะผมว่า อันนี้เสียงเดิมก่อน อ่าเดี๋ยวเราลองฟังเสียงแตกของตู้ดูอีกที อ่าปิด เดี๋ยวมาลอง Metal Zone เหมือนกันเลย มันแตกแต่ว่า ย่านเบสมันหายไปเดี๋ยวผมจะเอาเบสของอ่า equalizing เข้ามา มาช่วย แล้วก็กลางหน่อย เพิ่มเลเวลขึ้นนิดนึง เฮ้ยพอได้ว่ะ มันก็ไม่เบสเท่าไหร่นะแต่ว่าผมว่ามันก็ออกย่านเบสเยอะพอสมควรนี้นี่คือเปิดย่าน low ของ Metal Zone สุดเลย ปรับลึกๆหน่อย พอได้พอได้นะสำหรับ Metal Zone ผมว่าเนื่องจากมันมีปรับย่านเบสแล้วก็ middle เป็น middle frequency อะไรลึกๆเนี่ยพอสมควรเลยผมว่าไอตัว Metal Zone นี้พอได้แต่ว่าเป็น Overdrive นี่จะออกไปย่านแหลมเลยมากกว่านะฮะเพราะว่ามันไม่เหลือความเป็นเบสมันเนื่องจากมันไม่มี Equalizer ด้วยนะส่วนหนึ่งตัว Metal Zone มี Equalizer มากกว่านะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันนะใครชอบก็เสียงออกประมาณเนี้ยสามารถที่เอามาใช้งานได้สำหรับ Metal Zone นะฮะ Metal Zone ของ กีตาร์เห็นไหมฮะมันจะมี Equalizer เยอะเลยนะปรับตัวนี้ลึกๆก็เฮ้ยมีความใกล้เคียงที่จะออกย่านเบสอยู่มาจากนั้นมาต่อกันที่ ตัว Cry Baby นะฮะว้าวว้า Cry Baby ผมว่าพวกที่เป็น ที่ไม่ใช่พวกสัญญาณ preamp พวกนี้น่าจะใช้ได้นะ อย่างเช่นวาวาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าเสียงเดิมเนาะ อ่าผมเสียบเหยียบวานะ ปิดวาดู ใส่วา ใช้ได้อยู่นะ สายหลุดสายหลุด ใส่เสียงแตกเข้าไปใหม่เมื่อกี้สายหลุด ก็ย่านเบสก็หายไปพอสมควรเหมือนกันเนาะผมว่า แต่ถ้าบอกว่าใช้ย่าน clean อย่างเดียวหน้าก็ไปได้อยู่แต่ถ้าบอกว่าใส่แตกตู้เข้าไปด้วยมันมันเหมือนแบบมันหายไปเลยพอได้พอได้พอแบบแก้เหงาได้เหมือนกันนะสำหรับตัววาวาอ่ะโอเคจากนั้น ไปกันตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวพวก delay พวกไหนนี่ผมว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะ เข้ากับเบสได้นะถึงมันเป็นของกีตาร์ก็เหอะนะโอเค ลองเสียบดูเลย อ่ะนี่ยังไม่ delay นะ อ่าลองใส่ analog delay เข้าไป อ่า อ่าไม่มีปัญหานะผมว่าใช้กับพวก delay พวกอะไรได้สบาย นะเพราะว่าเสียงมันไม่ได้หายไปเท่าไหร่เลย เห็นไหม เบสยังอยู่หมดเลย ได้เลยนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเซน standard ได้เลยได้เลยนะฮะเดี๋ยวลองเป็น warm ตัวนี้ ตัวนี้มันมีตัวเลือกเยอะนะ ได้อยู่ได้อยู่สนุกขึ้นกว่าเดิมนะเป็น reverse ดูบ้าง โอ้ work เลย อ่าอันนี้เป็นอะไรอ่าเป็น reverb นะเมื่อกี้ reverse นะนี่ reverb ได้อยู่ได้อยู่นะ นี่เป็นชิมนะ โอ้ได้ได้ได้อ่าอันนี้เป็น modulate นะ ได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาสำหรับตัว digital delay นะ ใช้ได้ อันนี้เป็นอ่า sustain นะ แจ๋วนะสำหรับ delay ผมว่าใช้งานได้ดีเลยล่ะนะเสียงมันแบบเข้ากันได้ดีมากนะสำหรับ delay ทั่วไปนะโอเค เพป สำหรับท่านที่มีเบสอาจจะเป็นไม่ได้เป็นมือเบสหรือว่าเป็นมือกีตาร์อยู่แล้วก็มีเบสไว้เล่นก็เอาเอฟเฟกต์มาใช้งานได้ผมว่าตัว พวกเสียงแตกอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเนื่องจาก ของย่านของเบสเนี่ยเขา ทำมาโดยเฉพาะนะในในในย่านของเขานะประมาณนั้นพอเราเป็นวงจรที่เป็นของกีตาร์เองเนี่ยมันก็ยังมีความที่ออกเป็นย่านกลางแหลมไปของกีตาร์ประมาณนั้นย่านเบสมันก็จะหายไปเวลาเราใช้เสียงเอฟเฟกต์เสียงแตกแต่มีอย่าง Metal Zone ก็พอไปได้เนื่องจากตัวมันเอง มันมี อี คิว นั่นเองนะมี Equalizer แบบรายละเอียดค่อนข้างเยอะ มีทั้ง mid นะมีกับ mid frequency มี high มี low อย่างเงี้ยนะส่วนตัวอื่นๆที่มีแค่เป็นโทนอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเอาไม่อยู่นะฮะมันก็ไม่สามารถปรับย่านเบสกลับมาได้เลยประมาณนั้น ส่วนตัววาวาผมว่าพอใช้ได้นะเสียงมันก็จะคล้ายๆกัน กับของเบสนั่นแหละใช้ได้ผมว่านะใช้ได้มันก็ได้ยินเป็นเสียงเบสอยู่นะไม่มีปัญหากับพวก digital delay อะไรนี้ยิ่งสบายเลย digital delay นี้ผมชอบเลยนะเพราะว่ามันใช้ได้จริงๆแล้วก็เสียงก็ออกมาสมบูรณ์แบบเลยสำหรับ ลูกเล่นของเบสนะ ถ้าเกิดว่าใครมีเบสแล้วก็อยากได้ลูกเล่นที่ผมเล่นแบบเมื่อกี้นี้ก็ใช้ตัวนี้แหละ ดี ดี แปด ใช้ได้เลยนะ ก็เอาไว้เล่นกับกีตาร์ก็ได้ แล้วก็เล่นกับเบสก็ได้ตัวนี้ แจ๋วนะ ไม่ต้องไปซื้อเอฟเฟค เบสเพิ่มนะ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องที่เล่นเบสอยู่บ้างนะ ก็สนุกสนานกันไปนะฮะพี่ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ